ถึกวันที่ผูกแขนน่ะถึกวันที่ 13
โอ้ วันที่ 13
แม่น พอดีน้องโมไปไทยเลย
โอ้น้องโมเพิ่นไปกวดบ่
แม่น
เพิ่นไปเช็คอันนั้นเพิ่นบ่
ไปเช็คแขวเพิ่นเด้
เออเนาะ
พอดีถึกวันที่ 13พอดีผูกแขน
โอ้พี่น้องวันที่ 23ถือวันจันทร์ได้สตะ
แม่นไหม
วันจันทร์ เอ้าฮะ นี่ 13นี่วันจันทร์ กาสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่หูสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็อยู่ หน้าบ้านหน้าเฮือนของ น้องมินตาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเขาน้องแววตาเขาบ่เวียดเพิ่นยัง เข้าไปหาน้องเพิ่นอยู่ว่าซั่นเพิ่นซื้อแนวมาฝากมาต้อนน้องเพิ่น อ้าว ดังนั้นไอ้หนุ่มเราสิไปสารบาดนี่เนาะ เอ้า แม่นบ่ระบาดนี่ไอ้หนุ่มบ่ เอ้า แม่นบ่เนาะบาดนี้ไผเนาะบาดนี้ พอเราถ่ายตอกๆออกมาแต่เฮือนไอ้หนุ่มหั่นเนาะ โธ่ หรือว่าสร้างบ่เนาะพี่น้อง กำลังว่าสิเข้าไปหาไปแล้วเนาะ เอ้าก็ตอนนี้ก็โยต้นใบมะขามอ่อนคือเก่าพี่น้องเอ้ยใบมะขามพวกมันอ่อนเนาะปุ้ยพุ่น ต้มไก่ต้มอึ่งพี่น้อง โอ้ยสดน้ำ หวานรวมๆแล้วนี่เนาะ ก็สิเข้าไปหาทางในดองต้าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังใด ออก แต่กำละบ่เนาะออกแต่ฟืนแต่ไฟละบ่เพราะว่า ทาง แม่ลูกอ่อน หรือว่าสาวเมเนาะเพิ่นออกแล้วได้อยู่ทางเฮือนน่ะเนาะ มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเป็นมื้อผูกแขน หับขวัญ สาวเมกับลูกน้อยเนาะ ออกจากโรง พยาบาลหรือว่าออกจากกรรมภาษาบ้านๆเนาะพี่น้องออกจากกรรมออกจากไฟ มื้ออื่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะช่วงเช้าๆ ตอน 7-8 โมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ 7-8 โมง 9 โมงนี่แหละพี่น้องเอ้ย กะ ทางงานในดองต้าแล้วออกแต่ไฟแล้วบ่พูด โอ้โธ่เนาะ โก้คอยาวเพิ่นเต้นไปแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ก็ทั้งฮ้อนทั้งเอ้าแดดแจ้นๆคือเก่าเนาะเอ้าก่อนอื่นก็ทั้งบ่าวต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย อย่างใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจทางบ่าวต้าในเด้อเนาะพี่น้องเนาะพอมีกำลังใจสู่ต่อเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเข้ามาเบิ่งแล้วก็จะพากดข้ามโฆษณาเด้อเนาะพี่น้องเนาะ กะ FC ผู้ที่ว่าเพิ่นเคยมิ่นเนาะโอ้ยบ่ต้าเอ้ยว่าซั่นบ่กดข้ามโฆษณาเด้อนู่นนี่นั่น เคยผู้ใดเคยมิ่นผู้ใดจนจื้อพี่น้องเอ้ยเข้าไปหารายอ่านอยู่เนาะ ดีใจบ่ต้าเองก็ได้โอ้ว่าอย่างน้อยเพิ่นก็ เข้ามาเบิ่งโฆษณาให้เนาะ โธ่ เด็ดแท้นี่ แต่ว่ามื้อวานนี่เบิ่งในคลิปเขาอ้ายเพิ่นนี่ เราได้ ดินทรายได้พี่น้องเนาะ มื้อนี้ ลงมือเฮ็ดแต่บ่มื้อนี้เบิ่ง FC เพิ่นว่าอยู่โอ้ยว่าซั่น เฮ็ดแล้วไวๆยันแม่ปุ้งเพิ่น จังได๋จะเข้าใช้งานสะดวกสบาย โอ้ต้นมะม่วงเพิ่นนี่ เป็นแต่ได้กินอยู่ได้นี่ถอดยอดแล้วนี่ โอ้งามไวเนาะถอดยอดละ แต่ละต้นนี่ ปีหน้านี่รับรองเป็นหมากเลยปีหน้านี่เพราะว่าเพิ่น เอางามันอะไรก็ได้เพิ่นต่อกิ่งพี่น้อง โอ้เราปลูกติดเบิดคูต้นเลยพี่น้อง หรือว่าเพิ่นลักออกแต่กำแล้วจักนี่ มีตู้มีหยังมาฉลองกันแล้วนี่ โห ใช้ไปใช้เบิดเลย บ่แม่นแล้วบ่ขับรถไถไปคือนี่ เอ้ายังได้ยินเสียงอยู่ซั่นนี่ เอ้าเนาะ ใช่เลยโอ้เนาะ สบายดีเด้อ <laughs> โอ้ยสบายดีพ่อลุงอ่อน โอ้ เป็นยังไงพักเที่ยงบ่นี่ เพราะว่าเห็นฉาบยังใหม่ๆยังได้นี่ก็ไปนี่ ดำคุมอยู่นี่นะ เฮ็ดเองนะบ่ไอ้หนุ่มนี่ เจ้าสร้างบ่ เดี๋ยวเฮ็ดเองนะโธ่ รอสร้างบ่ไหว ไอ้หนุ่มจัดการเองท่าน คักอยู่พี่น้องเนาะ โอ้ยแดดแท้เด้นี่ จังไดบ่ได้ตื่นบ่มื้อนี้
ตื่นแล้ว
เนาะ ได้ลูกแล้วบำรุงบัดนี้โดยแล้วก็แพ้อันอย่างเพิ่นเอิ้นแพ้เปียก ชูเปียกไว้เช็ด อ๋อศพนะให้กลัวซักลายให้กลัวแบบเต็มเอาเนาะ จงใช้แม่กินมาหวดจักตอนท้องเนาะ
บ่ฮู้
ได้น่ะ บ่แม่นว่าเอาได้น่ะ มาแล้วก็สิเละนะนี่จักเนาะหรือว่าสิเช่าเลยบ่เจ้า
จักแล้ว
น่ะบัดมันใหญ่แล้วมันก็เปลี่ยนสีได้เนาะเนาะ
ยันแลนั่นนี่อยู่บ่จัก
นะบ่เป็นหยังดอกผู้ชายมันจังกึ้นๆแน่ เรื่องนี้คือมีคันหากันยังอะไรทั้งนั้น
แบบ
บูชากลางคืน
โดย สร้างค่ะคือ
ลูกเขยเขาหนึ่งว่าซบแหล่ท่านเอาบาดนี้ <laughs> ให้เนี่ยแต่ว่าอยู่นี่แบบว่ามันห่มเนี่ย มันห่มมันแต่ว่ามันมาฮ้อนในแพยางนี้บัดนี้
โดย
กลางเว้นที่อันฮื้ออยากให้มันลวงๆเนี่ยบ่ได้บ่ หรือว่ายันแบบว่าอายแดดมันแห้งโพดบ่
ได้บ่อยากฮื้อมันน่ะ
ยันว่าตอนคืนยังขังอยู่
บ่
ยันว่าลูกฮ้อนแห้ง โอ้ดินดาวอยู่ โธ่ เป็นจังไดมีแววหรือว่ามื้อใดบัดนี้ออก
ก็ว่า อยู่อีก2มื้อวิทย์มื้อนี้แล้วก็อยู่อีก2มื้อ
สามีออกแล้ว
โอ้
มื้ออื่นผูกแขนเฮิ่นเนาะมื้ออื่นเพิ่นว่า
โดย
อดบ่ได้ก็เชิญที่อยู่กำฮ้อนคือสตาเนาะว่า
โดย
แต่ว่า ดีเช้าแล้วเนาะดีเช้าหันแห้งแล้ว
โดย
เพราะว่าเพิ่นอยากย้ายลูกเพิ่นเข้าไปนอนในห้อง <laughs> นอนข้างนอกนะมันยามเพิ่นให้นะมันดังก้องแห้งขี้นะแบบ
แม่นได้กลางคืน
ห้องอันแบบว่าเพื่อนก่อเนาะบานให้ว้า
โดย
อยู่ ว่ะ <laughs> ที่สบายเลยพอ
นี่ก็อยู่อีก2มื้อก็ออกแล้วนี่
กาพอดีครบ จักมื้อ
10มื้อ
10มื้อพอดี สามีเพิ่นบ่ก็สิประมาณเดียวกันแหละใช่ เพราะว่าเพิ่นเด้อเพิ่น วันอังคารแต่ว่าเพิ่นมาอยู่ไฟหรือนี่แม่นเป็นวันพุธเนาะวันพุธหรือวันพฤหัส
โดย
สิประมาณเดียวกันว่าอะไรก็ได้ แต่แท้จริงเพิ่นให้อยู่15มื้อพุ่นเนาะ
แม่น
ว่าเป็นจังไดอดบ่ได้
ออกบ่ได้มันร้อนโพด
ฮ้อนโพด <laughs> ให้ไอ้หนุ่มอยู่แทน ไหวบ่ไอ้หนุ่ม ได้อยู่บ่
นั่นแต่มันบ่ไหวทั้งน้ำนะ
<laughs> พอ ออกเฮาออกแต่กรรมไว้แล้วก็พอได้มาหยุ่มน้ำหยุ่มในหรือว่าซักผ้าอ้อมผ้าหยัง ช่วยกันเนาะ
โดย
หรือว่าเพิ่นยังบ่พาให้ซักบ่ผู้อื่นไหม
ซักได้อยู่
เฮาบ่ได้ย่อแบบนี้หนักๆเนาะ
แม่นแต่น้ำนี่ยังยอมบ่ได้นะ
มันยังเครื่องอยู่
ยังเครื่อง
บ่พาเฮ็ดแนวหนักได้เนาะ
โดย
ว่าไอ้หนุ่มเราให้เด็ดดอกแล้วแฮงแพงเมียเราอยู่
ซักเครื่องซักของได้อยู่ดอก
ได้อยู่ แนวอันผ่าเล็กน้อยนี่มันเบาๆนะเอายองมันบ่ได้ถือเหือถือไข้หยังหลายดอก
โดย
ซักพอแบบบ่ให้ขี้ฝุ่นขี้เฟือยหรือว่ากินมันซื่อดอก ตื่นตื่นตื่น แต่เป็นภาวะเนาะเพิ่นก็เนาะบัดใหญ่เนาะตื่นขยุบ
โดย
ขยุบ เอ้าบาดเอ็นกระตุกแล้วบัดนี้ เอ้า แต่ว่าใครอยู่เพิ่นบ่มักหยาง ในเฮือนนี่หยางเด้ มือนี่ผู้ยุ่มตายุ่มยังผู้ เซ งางิงไห้เลย นี่บ่ได้ใช้ผ้าอ้อมผ้าหยังบ่ได้ใช้เป็นเพิดเลย
บ่ได้ใช้
ว้ายเนาะ
บ่ใช่ให้เพิ่น
เต็งๆให้เพิ่นให้มันหนักๆนี่ โอ้เอา ดาวก็ดาวอยู่บ้านนี่ โอ้ย ใช้ชนมคือบ่เห็นชงหยังไว้บ่
เพิ่นดูดนมแม่
ออกแล้ว
แบบ คันกลางคืนก็กิน
นี่แหละ FC เพิ่นก็มิ่นมาอยู่เป็นหยังก็จันคนทั้งนั้นคือบ่ค่อยนิยมให้ลูก กินนมแม่อุ้ยเนาะถ้านมแม่ออกนะให้กินได้พี่น้อง
โดย
คือในกรณีลูกบ่าวต้านะก็สิให้กินนมผงพร้อมนะ นมแม่บ่มาเนาะมือตะบิดนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็กินป้าปนกันแล้วสินะ
โดย
บ่แม่นสิว่า ผู้บางคนก็บ่แม่นสิว่ามาแท้มาว่าได้นมนั่น
แม่น แต่ก่อนน้องก็นมบ่มา บัดนี้มาแล้วก็ให้เพิ่นกิน
แม่นแม่นอันนี้เดี๋ยวนี้คือกันเนาะแบบว่าแม่เพิ่นก็ให้กินน้ำแน่แล้วก็ให้กินนมชงน้ำแน่สินะ
โดย
ป้าปนกันไปเพราะบางเทื่อก็ดูดก็ดูดบ่มีน้ำมันก็โยให้คือเก่าบาดนี้
แม่น
ก็เลยเอานมชงให้กิน แต่ว่าข้าวนี่พยายามแบบว่าให้มันได้หลายๆมื้อที่สุดนั่นแหละ ให้ลำไส้เพิ่นแก่ก่อนนะแต่ว่าห้อยถ้าว่าเป็นไปได้ก็6
โดย
เดือน
โดย
สิกล้าได้อยู่บ่เจ้าว่า6 เดือนเดือนหนึงให้มันรอดก่อนเนาะ
ย้านบ่ได้ ย้านบ่ได้ดอกอ้ายย้านเพิ่นให้นะ
เนาะ 6 เดือนให้มันรอดก่อนเดือนหนึงให้มันรอดก่อนว่า
ฉี
น้องวาต้า3 มื้อ ปอด
โดย
เพราะว่าข้าวมันที่อยู่ท้องกว่านมเด้ แต่ว่าคนกินข้าวแต่น้อยนะบัดใหญ่มาแล้วเพิ่นว่า มักเกี่ยวกับลำไส้ แสบลำไส้บ่หรือว่าแบบมักจุกท้องเสียบท้องบ่สินะ
โดย
ผู้ใดล่ะมาซะ ทางสร้างเพิ่นบ่
บ่ สร้างเพิ่นเมื่อกินข้าว
โอ้ สิแล้วอยู่บ่ไอ้หนุ่มมื้อนี้
บ่แล้ว
บ่แล้วบ่ เพราะว่าทรายมาแล้วเนาะแต่ก่อนนั้นสาทรายพี่น้องเอ้ย
โดย
ยังข้างหลังมันชื่อตีสาบนะ
ข้างหลังแล้วก็ทางข้างทางไหนได้
ทางนั้นก็ยังบ่ได้สาบบ่
ยัง
โอ้แล้วก็ตั้งหัวสวมแล้วก็ติดประตูใช่หั่นแล้วก็
ส่วน
สำเร็จเนาะบัดนี้เนาะหรือว่าเพิ่นยังสิทาสีอยู่บ่
โดย บ่
สีบ่ได้ทา
โดย
อันนี้ก็แห่ทรายเฮาเรือก็เทกันเปื้อนพร้อม
โดย
นี่เทนิ่งๆย่างมานี่ เฮ็ดพอดีเฮาย่างได้พอดีอันขี้ตมบ่ติด ตีนมันยามมันย่างไป
ยันแต่ปูนบ่พอมัน
ยังแต่ปูนบ่พอ
<laughs>
ปูนยังชอบแต่ปูน โอ้ อยากน้ำปูนเนาะ
พอห้องน้ำก็ไคดอก
<laughs>
<laughs>
ว่า ย่อยๆไปแต่ป้าอะไรก็บ่ไหวเนาะ
โดย
ห้องน้ำน้องอันนั่นเพิ่นได้ใช้แล้วแหละ
คือว่าแล้วแล้วบ่หนุ่ม น้องน้ำหวานนะ
น้องน้ำหวานแล้วแล้ว
เห็นช่างเพิ่นเอาเงินแหละคือว่า
ราคาเดียวกันเลยบ่กับเจ้า
บ่เพิ่นหลายเพิ่น
โอ้เพราะว่าเพิ่นคนเดียวเพิ่นเลยเนาะ
โดย
นี่แหละต่างซอยพี่น้อง ต่างเฮ็ดต่างซอยกัน พอซักแล้วบ่พออ้อมมื้อนี้ฮะ บ่ตาบามือบ่ตาให้มันได้หลายๆยังซัก
นี่มันบ่หลายบ่ได้นี่
แต่ยังใครแบบว่า ใส่เฟนเฟิร์สน้ำแน่สินะแต่บ่ใส่เฟนเฟิร์สน้ำนี่โอ้ย บ่อยากสิเว้าเลย เอาบ่ได้ก็ปุ้ยอันยะอันยะ
เช้านี่ขี่อันนั้นใช้ป้าเพิ่นป้าเพิ่น
ไว้เรียบร้อย
เพิ่นกินอันเนี้ย
เฮงกินหลายมันเฮงปวดออกมาหลายบาทนี่ปวดว่า เนาะเฮ็ดว่า ดิดึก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 เยอะ เพิ่นชักเพิ่นอันนัดชักยาอีกมื้อใดใช่ปะ ของเจ้า
ก็ ยังบ่ได้เบิ่งนะใบนะ
เบิ่งให้เนาะลืมได้
โดย
ของบ่ตามที่19
ยังเอาไปเบิ่งไปซักยามื้อนั้นก็พ่อเพิ่นพาไปเด้
แต่ว่าขี้ง้ออย่างเดียวย่านชักยาย่านเพิ่นให้บาดย่านเพิ่นให้ย่านเป็นไข้ บางคนเนาะไข้บวมมันก็มีได้แข้งขาหนาว
โดย
เด็กน้อยเนาะสิอ่อนเดียว แต่ว่าฉันบ่ซักบัดจังใดบัดเฮาเวลาเจ็บเวลาเป็นแพทย์หมอเพิ่นก็อยากเว้าใช่ได้
โดย
นั่นแล้วฉันบ่ซักยากันโรคกันหยังหันแม่นกว่าเพิ่นอีก แต่ว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่มันก็บาปต่อลูกให้บัดนี้ ว้าโธ่ ชาลูกบ่เวียดน่ะไปซักมาบัดใดจนเป็นไข้แล้ว ไข้ให้แล้วไปรับไปนอนแหละ
อันนี้สองเข็มนะได้เพิ่นซักให้ อยู่ห้องหมอ
นั่นก็ประมาณเดียวกันสองเข็มกันแหละ แต่ว่าเพิ่นนี่คนบ่มักเป็นพดเด้อเพิ่นนี่เด้อ ถือว่าแล้วเลย
แน่อยู่ได้ผล
ฮะ
ยังมีแน่ได้
บ่ก็บ่ปานใดเด้อ้ายครับมันก็ปกติของเด็กน้อย นั่นโอ้ยจนโพงให้กลัวมุดครบเพื่อนน่ะ เอากิมีกินเอากิมินได้ใช่ แต่ว่าซบนี่ ให้กลัวซักลายเอาโลด
แม่มันก็มีบ่หวดว่ะ
เกี่ยวกันบ่อ้าย
เกี่ยว
เกี่ยวกันบ่ แม่นใช่อีหลีใช่บ่แต่ถ้า
กินหวดได้
เอ้าไปกินขวดซบเละอีหลีใช่บ่
โดย
หรือว่าแบบตั้งเว้าหยอกกันใช่บ่
บ่ก็มันแล
เอ้า บ่ได้คิดว่าเว้าหยอกสิบ่แม่น
ว่านี่คะแนนบ่
เห็นเอื้อยเฮือนใกล้เพิ่นว่าบ้ามาทวงขี้ศพบ่แม่นแม่ <laughs> มึงกินอันนั้นบ่ว่ากินนอกบาบ่บ่แต่ว่ากินมักหวดแต่ว่าจำพอแล้วซะว่า เห็นเอื้อยเพิ่นว่าได้
ได้เนาะ เอาผู้ใดอยากให้ชบลูกงามแล้วกินสตรอเบอรี่เด้อจ้ะพี่น้อง เนาะมันแดงตั้งเลือกกินหมู มีชวนเฉยเนาะ
เลย
หวดมันก็บ่แม่นว่าเว้าน้องเราก็บ่นะ ต้องแบบได้ลงสีชบไปแล้วบัดใหญ่นี่ <laughs> เริ่มเบ่งเริ่มคุยน้ำนมละดีแล้วนมแม่ออกไวออกลายแบบว่าคือนมแม่นี่แบบมันปรับเข้ากับลูกแต่ละเดือนแต่ละเดือนเลยได้
โดย
คือหมอนมทรงนี่ เขาต้อง จังไดแต่ละเดือนต้องซื้อให้มันถือกับเบอร์ น้ำหนักของลูกอีกได้
โดย
ชง หน่อยชงลายใช้จืดใช้จางกับพิษเพิ่นอีก นมแม่แค่นี้มันปรับปรุงให้ลด <laughs> แต่ว่าบัดนี้ปะเลยบ่น้องปะเลยบ่
คันกลางคืนคันบ่ทันก็ให้เพิ่นกินนำ กลางเว้นบัดนี้ให้กินนมแม่นะ
ตัวกินบัดกินลาย บัดนอนยากอีกเนาะ
มันยากคือยามนี้ยามคืนกวนเลย
โดย
แม่นกลางคืนนี่เริ่มกวนแม่นโคไม่นุ่มเบ้าหรือเมื่อยได้ไอ้นุ่มเว้ย จนแบบโอ้จะก็ได้บอกบ่ถูกนะ มาไม่เมื่อยสินะมาไม่เมื่อยเมื่อตอนแรกก็เริ่มเข้าการแหละ เมื่อยแล้วบัดโอ้ยว่ะเมื่อยเด้สิใหญ่ว่ะ <laughs> แต่ว่า3 เดือนก็ ดึกดักดึกดักตีงได้แข็งแห้งเลยก็อาบน้ำอาบหยังก็สบายแล้ว
โดย
เหยียดแอวมาเด้อบัดนี้
เอาเลยเอาเลยตามสบายเด้อเด้ <laughs> ได้น้องป่าเพิ่นย่อเฮือนใช่บ่มื้อนี้ย่อเสาเฮือนบ่
แม่น มื้อนี้ย่อเสาเฮือนน้องป่า
เห็นเขาแล้วบ่แล้วป่านเนาะ
โดย
เห็นแต่เช้าพุ่นสิดอกเห็นเขาอ้ายเพิ่นเอาคลิปลงแต่ว่าอ้ายเพิ่นเห็นเขาออกไปแล้ว เอ้ามาช้าดีกว่าบ่มาพี่น้องเอ้ย <laughs>
กิน
นี่ก็แวะมาพี่แล้วก็แวะมาเยี่ยมก่อนว่าซั่น แต่เจ้าผู้เลี้ยงเองเจ้าว่าตื่นตาอยู่บ่
ตื่นตาอยู่
ตื่นตาอยู่บ่ ชาบาวต้าก็ว่า คุยนะ
โดย
คุยอยู่ คุยอยู่เพราะมันเป็นผู้ชายแล้วก็เบิ่งจับกับตนกระโตก็เป็นแต่แข็งไว้แน่สินะ
โดย
ก็ใหญ่ได้พี่น้องเนาะเฮ็ดจิโลยอยู่
หัวนี่ก็ช้ำสิแปง
แม่นแม่นมักบิดนี่เนาะ อันน่ะ บัดยามอาบน้ำนะเห็นหมอเพิ่นพับไว้สิเลยสตะ พับแป๊บไว้จังซี่ได้เพิ่นเอามือเพิ่นพับไว้สิ
โดย
ว่ะ เพิ่นชะหัวให้นะ
โดย
เพิ่นพับไว้ทั้งสองข้างแล้วก็เพิ่นเอามืออันกวมสิโลดนะทางนี้ก็เอานิ้วอันนี้บีบไว้สิ บัดมาเฮ็ดให้ลูกเจ้าของลุดดิ้นลุดพุดลุดพี่ บัดเพิ่นเฮ็ดคือว่าง่ายแท้ว่ะ <laughs> แต่ว่ามือผูกแขนยังบ่ฮู้เนาะเจ้าเนาะ ฮู้แต่ว่ามือออกบ่หรือว่าออกแล้วก็ผูกเลยบ่
ออกแล้วก็ หาบอกงู
โอ้แสดงว่าวิทย์มื้อนี้ไปอีก2มื้อก็แสดงว่าถือวันอังคารตัว
ออกมาถือวันค้าน
ฮะ
มื้อออกถือวันค้าน
เบิดไผกันโอ้มื้อออกแล้ววันค้าน
ถือวันค้าน
ถือวันค้านแสดงว่าประมาณวันพุธนะได้ผูกเนาะ
โดย
เอาวันพุธสิมาฮอดเด้อพี่น้องเนาะผูกแขน สตากับลูกผู้ใดอยากหับขวัญเนาะหรือว่าจังใดก็ น่าจะถือวันพุธนั่นแหละชาวว่าจะว่าออกแล้วก็หาโมหับขวัญเลยผูกเลยเนาะ วันพุธสิมาฮอดนี่แหละพี่น้อง
บ่ถึกวันที่ผูกแขนนะถึกวันที่13
โอ้ วันที่13
แม่น พอดีน้องโมไปไทยเลย
โอ้น้องโมไปกวดบ่ เพิ่นไปเช็คอันนั้นเพิ่นบ่
ไปเช็คแขวเพิ่นเด้
เออเนาะ
พอดีถึกวันที่13พอดีผูกแขน
โอ้พี่น้องวันที่23ถือวันจันทร์ได้สตา
แม่นไหม
วันจันทร์ เอ้าฮะ นี่ 13นี่วันจันทร์ แม่นอยู่12วันอาทิตย์มื้อนี้11เด้
11
มื้อนี้11เอ้าแสดงว่าวันจันทร์ได้จะผูกแขนเจ้านี่
แม่นบ่ เฮาก็ยังบ่ได้
ไผจะเป็นคนหามื้อ
แม่
โอ้หันแสดงว่าวันจันทร์
โดย
วันจันทร์สิมาฮอดนี่ผูกแขนเจ้านั่นเอ้ากล้องก็ได้เนาะที่จะ ทกอันนี้ แล้วพี่น้องเอ้ยไม้กันสั่นก็ได้สินอกแล้วบัดนี้ โอ้ยเขาหักแตวเขาหักแตวเขา
แม่แต่ว่ายังบ่ถามเพิ่นเพิ่นยังบ่ขึ้นมานะ
อ๋อแต่วันที่13นี่นะวันจันทร์ วันจันทร์โลด นั่นแหละจ้ะเนาะแต่บ่มีธุระปะปังอิหยังก็สิ ขึ้นมาร่วมน้ำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอามีแต่นั่นเด้อจ้ะเด้อชาวต้าเด้อสิได้ไปเฮือนน้องป่าเพิ่นพุ่นแหละเนาะ
โดย
เลี้ยงใหญ่ไว้
โดย
<laughs> บ่ได้จักหยังนี่เนาะโอ้ยเพิ่น เว้าสิก็สมอยอยู่ เจ้าอาบน้ำให้จักเทื่อมื้อนี้
ช่อง
โอ้
เช้ากับแลง
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้บ่หยังบ่
ให้อาบน้ำ
แต่ว่า เพิ่น แพทย์แนะนำให้อาบมื้อละเทื่อได้
โอ้
ยังเดือนหนึงใช่นะ แต่ว่า3เดือน2เดือนไปแล้วนะมื้อสองก็ได้อยู่
โดย
บ่แม่นถ้าว่าลูกเขาบ่เป็นหวัดบ่เป็นหยังก็ดีไปสินะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นย้านเป็นหวัด เพราะว่าเด็กน้อยมันยังแบบจังใด เหือเฮียจังบ่นี่แหละอันนี้แพทย์เพิ่นเว้าได้เพิ่นว่า
โดย
แต่ว่าอาบกับช่วงเช้านี่ก็ประมาณ10โมง9โมงสินะให้มันร้อนแน่
โดย
ช่วงแรงๆก็แม่น3โมง3โมง4โมงแลง ค่ำเกินไปก็บ่ได้เพิ่นน่ะ เพิ่นเว้าในนี้ดอกเนาะ
โดย
เอานั่นๆแหละซะเอาสบายดีเด้อฉัน
สบายดี
โดย เจ้าห้องน้ำเพิ่นก็ สิแล้วแล้ว ไปพี่น้องเอ้ย แดดแท้แดดว่า จะว่านับหม้อนี่ก็จักสิว่าจักหม้อเนาะต้มน้ำนี่ เพื่อสิจุบอยู่กำพี่น้องเอ้ย ไอ้นุ่มนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วหยุ่มน้ำช่อยๆอยู่ ขนาดผู้มีใดนี่ก็ยังแม่นง่ายพี่น้องเอ้ย โธ่เนาะ มาเด็ดมาฮ้อนมาเอาเถอะเด้มื้อนี้ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อเนาะหากว่าเว้าบ่ม่วนล้นหูจังใดเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ มื้อวันจันทร์เนาะมื้อวันจันทร์สิมาฮอดมาถึงนี่แม่นผูกแขนเนาะสาวต้ากับลูกน้อยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เอามีแต่ว่าประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีทางบ่าวต้าเองก็ได้เนาะบ๊ายบายพี่น้องเนาะขอบมุกขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ย